Hello, everyone. Today, I had the opportunity to visit Sattahip district in Chonburi province, where the weather is great and the cool breeze feels refreshing. On this trip, I came to find a nine-year-old artist who I admire and am fascinated by his drawing skills. This young artist's name is Nong Dibuk. He's currently playing with the sand, and I happened to meet him there. We got to know each other and had a great time together. Hello! Hi there!
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ It's me, Teacher Greg. น้องดีบุกหรือเปล่าครับ
Yes.
Yay! Nice to meet you. Are these your brothers?
Yes, that's my youngest brother, Dishan, and that's my other brother, Dide.
แล้วน้องดีบุกกำลังวาดอะไรอยู่ครับ
Drawing a dinosaur. ผมกำลังวาดไดโนเสาร์อยู่ครับ
Wow, it looks beautiful. สวยมากเลยนะครับ How old are you? หรือว่าอายุเท่าไหร่ครับ
I'm nine years old.
Nine years old เก้าขวบ พอดีว่าเราอยู่ที่ริมทะเลคำว่าทรายในภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรครับ
Sand.
เก่งมากเสียงดีครับ sand แล้วเมื่อกี้นะครับ วาดรูปด้วยกิ่งไม้ พูดว่า
A stick.
a stick และคำง่ายๆเลยนะครับ เช่น การวาดรูป พูดว่ายังไงครับ
Drawing.
เก่งมากเติม ing ด้วยนะครับ drawing ทำไมถึงเก่งภาษาอังกฤษพูดเก่งมากชัดเลยนะครับ
ตอนผมยังเด็กอยู่ครับ ผมมีมะเร็งเลือดขาวและแม่ผมสอนผมภาษาอังกฤษครับ เพราะว่าผมไปโรงเรียนเหมือนเด็กคนอื่นไม่ได้ครับ เพราะว่าผมมีมะเร็งเลือดขาวครับ
แล้วตอนนี้หายใช่ไหมครับ
หายแล้วครับ
เยี่ยมดีจังเลย
เดี๋ยวไปดูกันที่หอศิลป์เลยครับ มีภาพวาดหลายภาพเลยครับ
โอ้ทีเชอร์ตื่นเต้นนะครับ รอไม่ได้ แต่ต้องสอนด้วยคำว่า หอศิลป์ภาษาอังกฤษว่ายังไงครับ
Naval Art Gallery.
Naval Art Gallery Naval แปลว่าเกี่ยวกับกองทัพเรือ แล้ว Art Gallery คืออะไรครับ
หอศิลป์ครับ แปลว่าที่เก็บของสะสมเกี่ยวกับศิลปะครับ
แล้วของน้องมีหรือเปล่า
B ครับ
โอ้โห อยากเห็นด้วยเดี๋ยว
ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเรียกน้องด้วย Hey, come on now. It only took a few minutes to get to know this talented young artist, but I immediately felt his cuteness, skill, and amazing imagination. He invited me into the world of art. Today, I will get to hear many fun stories in the world of BigDeebook, Little Artist.
โว้ ว้าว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 มีแต่ผลงานสวยมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด รู้หรือเปล่าในภาษาอังกฤษภาพวาดใช้คำว่าอะไรครับ
Painting.
ถูกต้องครับ painting หรือว่าเป็นประติมากรรมก็ได้ เรียกว่า sculpture ดีบุก who is this?
This is my teacher, Kruon.
ครูออนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
Teacher Greg เองครับ แล้วในห้องนี้มีผลงานเยอะมากเลยครับ
ค่ะ เป็นหอศิลป์นะคะ เราเก็บผลงานเด็กๆที่แข่งขันหรือว่าเด็กที่วาดไว้ แล้วก็รวมผลผลงานของน้องดีบุกด้วยส่วนชิ้นนี้ของเขาไปแข่งกันทะเลโลกเมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมา
ครับ
แล้วดีบุกเนี่ยได้ชนะเลิศ
ได้ชนะด้วยครับ
อันดับหนึ่ง
ได้ที่หนึ่ง โอ้
ใช่
ปลาภาษาอังกฤษพูดว่า
Fish.
fish ลงท้าย sh นะครับ fish เอ๊ะ ตัวนี้คืออะไรครับ ดูไม่ออก
Oh, that's a green sea turtle.
อ่า
เต่าตะหนุ
เต่าตะโนครับ a green sea turtle ดูจากสีได้เลยนะครับ แล้วจะมี เอ๊ะ อันนั้นอ่ารู้หรือเปล่าปลาหมึก ภาษาอังกฤษใช้คำว่า
A squid.
A squid a squid เฮ้ยแล้วตัวนี้สีม่วงนะครับ อันนั้นคืออะไร
ปลาหมึกยักษ์ครับ Octopus.
ปลาหมึกยักษ์ octopus แล้วรู้ไหม octo แปลว่าอะไรครับ
Octo means like it has eight tentacles, means eight legs.
โอ้เก่งมาก เก่งมาก แล้วทีนี้ก็เจอตัวที่แบบแปลกๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ข้างบนนี้ อันนั้นคืออะไรครับ
That's T-Rex or Tyrannosaurus Rex.
เป็นไดโนเสาร์มันว่ายน้ำได้เลยครับ
จริงๆแล้วว่ายน้ำไม่ได้ครับ แต่เขาใส่ snorkel เป็นจินตนาการของผมครับ
จินตนาการหรือว่า imagination
Everything will be possible through imagination.
ถูกต้องครับ
จุดเริ่มต้นของดีบุกนะคะ เริ่มจากภาษาอังกฤษก่อนนะคะ ตอนเล็กอะค่ะ เขาไม่สบายเป็นลูคีเมีย เป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ เขาไปโรงเรียนไม่ได้ค่ะ คุณหมอไม่ให้อนุญาตให้ไปโรงเรียน แม่ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง แม่ก็แบบพอมีความรู้ด้านภาษาอังกฤษอยู่บ้าง แม่ก็เลยสอนน้อง แม่ก็อ่านหนังสือนิทานอะไรเงี้ยให้เขาฟัง เขาก็อยากจะวาดตัวนู้นตัวนี้ แต่ด้วยความที่เขากล้ามเนื้อไม่แข็งแรง เพราะว่ามันเป็นเหมือน side effect จากยาคีโมที่เขาได้รับนะคะ วาดไม่ได้ ไม่กล้าจับดินสอกล้ามเนื้อมัดเล็กยังแบบไม่ไม่แข็งแรงพอค่ะ จับดินสอก็หล่นอะไรเงี้ย เขาก็รู้สึกแบบ เหมือนท้อไม่อยากวาดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็พยายามแบบฟื้นฟูกล้ามเนื้อมัดเล็กอะพอเขาสักจนถึงประมาณห้าขวบอะค่ะ เพิ่งจะจับดินสอได้ครั้งแรกนะ ก็เริ่มวาด พอวาดเนี่ยก็วาดเรื่อยมาเลยค่ะ เริ่มมั่นใจเนี่ยประมาณหกขวบค่ะ แล้ววาดตลอดเวลาที่ว่างตรงไหนก็คือจะไปวาดวาดตลอดวาดแบบช่วงนั้นคือวาดใส่กระดาษนะคะ วาดวันหนึ่งหมดเป็นรีมเลยอ่ะ ห้าร้อยแผ่นก็วาดหมด คุณพ่อค่ะ เขาก็เห็นว่าวาดได้อะไรเงี้ยเขาก็ว่าเออน่าจะลองส่งประกวด ก็คืออย่างที่ได้ต่างประเทศเนี่ยก็คือมีเหมือนคนเขาแนะนำว่าดีบุกน่าจะลองส่งดูอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองส่งไปดูค่ะ ก็ชนะมาสองปี
Whoa, and what is this? แล้วอันนี้คืออะไรครับ
ผลงานของผมครับ
ทำเองหรือเปล่า Did you make it yourself?
I painted myself, but like some older kids sculpt the shape of the whale.
ครูออนครับช่วยเสริมนิดนึงนะครับทำได้อย่างไรนะ เพราะจิตไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต
อ่า เราเป็นโรงเรียนที่ปลูกฝังเด็กเรื่องเรื่องทะเลเนาะเราก็เลยทำตัวโครงเนี้ยทำประติมากรรมให้เป็นโครงลวดเป็นทรงปลาก่อน เสร็จแล้วเราก็ทำแคนวาสเป็นสีขาวเนี่ยแล้วก็รูปที่ดีบุกได้รางวัลเนี่ยเราก็เลยให้ดีบุกวาดลงไปอีกทีแล้วก็มาเพ้นบนปลาตัวนี้อีกทีหนึ่งเพื่อให้เด็กๆหรืออะไรได้เห็นชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องดีบุกครับ ช่วยอธิบายด้วย
It's about the sea, and like it has like a mother dugong with her calf, which is her baby.
ดูกองแปลว่าอะไรครับ
พยูนครับ
ถูกต้องเมื่อกี้นะบอกว่า dugong calf calf คืออะไรครับ
แคบก็คือลูกครับ
เป็นลูก calf แปลว่าน่องก็ได้แต่สะกดเหมือนกันเลย
ครับ
มีอะไรอีกครับ
The dugongs also invited the turtles to come and have a party. พยูนก็จะแบบแบบมาเรียกเพื่อนของเขาที่เป็นเต่าเนี่ยมาปาร์ตี้กันครับใต้ทะเลครับ
โอ้สนุกสนานใต้ทะเลครูอ่อนครับ จากภาพวาดมันกลายเป็น sculpture หรือว่าประติมากรรมแบบนี้ทำไมถึงสร้างเป็น sculpture แต่ไม่ใช่ภาพวาดนะครับ
ภาพวาดมันก็อาจจะเยอะแล้วเนาะทีนี้เราก็เลยว่านำภาพวาดเนี่ยมาเป็นสร้างให้เป็นตัวประติมากรรมเนี่ยเวลาที่เราจะสอนเด็กหรือว่าปลูกฝังเด็กแหละมันจะได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะคือเด็กตื่นตาตื่นใจมากขึ้น
ครับ แล้วทำไมถึงเลือกเป็นปลาวาฬครับ
The whale is like the biggest animal or sea creature in the ocean.
พูดแบบนี้นะครับทีก็คิดถึงคำว่า animal conservation
สัตว์อนุรักษ์ครับ
เว้ยเก่งมาก แล้วทำไมเราต้องอนุรักษ์ด้วยครับ
คนทิ้งขยะลงไปในทะเลและมันก็จะแบบทำให้สัตว์เนี่ยต้องเสียหายแล้วก็เจ็บปวดด้วยครับ
อืม
ทำอนุรักษ์ทะเลอย่างนี้เพื่อช่วยสัตว์ทะเลครับ
ถูกครับ ไม่ได้ว่าเฉยๆนะ ไม่ได้ทำเฉยๆก็มีผลมีประโยชน์ด้วยนั้นสุดท้ายมาฝากคุณผู้ชมด้วยครับ อย่าทิ้งขยะมั่ว ใช้คำว่า don't litter
Don't litter.
throw away your trash
Throw away your trash.
clean up
Clean up.
pitch in
Pigeon.
ใช่แล้วนะเห็นไหมมีหลายประโยคที่แปลว่า ทิ้งขยะให้ถูกที่ครูออนนะครับ ในหอศิลป์มีอะไรอีกไหม มีอะไรไหมที่แบบพิเศษไหมครับ
ก็ในหอศิลป์ของเราก็จะมีผลงานของเข้ามาแข่งเพลินศิลป์นะคะแล้วก็เป็นผลงานของศิลปินระดับประเทศที่เขาฝากผลงานไว้ที่หอศิลป์นี้เชิญชมข้างในได้เลยค่ะ อันนี้คืองานเพลินศิลป์ที่เราจัด เมื่อปีที่แล้วเนาะจะเป็นรูปพวกที่อยู่โซนทางนี้ค่ะจะเป็นหนึ่งวันวาดทั้งหมดหรือแปดชั่วโมง
แปดชั่วโมง
เสร็จ
วันเดียวเองที่ไม่เชื่อ
ใช่ ใช่
วาดได้เก่งขนาดนี้แล้วเวลามันน้อยมากโอ้
แต่เขาเป็นเด็กโตเรียนมหาลัยปวชปวสใช่ค่ะเขาก็เคยไปวาดเกี่ยวกับพวกเรือประมงพวกนี้นะคะที่เกาะลอยศรีราชาด้วย
อ๋อเป็นรุ่นพี่ใช่ไหมครับ เห็นมีทีมทะเลนะครับเห็นมีเรือมีน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะตอนนี้คือสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองสัตหีบของเราสะพานปลาสัตหีบอันนี้หาดดงตาลที่อยู่โซนที่ตอนแรกดีบุกจะต้องไปวาดทะเลอะไรตรงนั้นนะคะตลาดเช้าสัตหีบ
โอ้ โอ้ตลาดเช้า
ใช่ค่ะอันนี้คือ
ขายอะไรบ้างครับ
ตลาดเช้านี่จะเป็นพวกอาหารสดพวกอาหารที่เรือเล็กเนี่ยค่ะเขาจะเอาพวกปลาหมึกพวกอะไรพวกนี้ขึ้นตลาดเช้า
ก็เหมือนว่าแบบภาพวาดจะเล่าเรื่องวิถีชีวิตเป็นยังไงบ้าง
ใช่ใช่ค่ะใช้วิถีชีวิตสัตหีบชาวประมงของเราส่วนนี้ก็จะเป็นเขาก็เรียกสะพานปลาสัตหีบเหมือนกันตอนที่เด็กๆจะเข้าไปวาดตรงไหนเนี่ยเขาเขาสามารถไปวาดได้เลยในทั่วสัตหีบของเราอันนี้คือภาพวาดเรือใบนี่คือเด็กของโรงเรียนเราเป็นนักกีฬาเรือใบทีมชาติเขาก็เลยถ่ายทอดภาพนี้ออกมา
โอ้แค่เห็นภาพแล้วจะรู้ว่าที่นี่นะครับมีอะไรบ้างหรือว่าชาวบ้านใช้ชีวิตอะไรยังไงชัดเจนครับ แล้วห้องนี้นะครับความรู้สึกก็เปลี่ยนไปด้วย
ห้องนี้จะเป็นห้องที่เก็บผลงานศิลปินแห่งชาตินะคะนี่คือผลงานของอาจารย์เดชาวราชุนเป็นศิลปินแห่งชาติก็มอบภาพสองภาพนี้ไว้ให้กับหอศิลป์ของเราเพื่อที่จะเด็กๆเนี่ยจะได้มาศึกษา
ศิลปินแห่งชาติใช้คำว่า national artist.
National artist.
That's right. แต่ถ้าเป็นศิลปินทั่วไปก็ artist. In the future, do you want to be a national artist?
I wish I want to be a national artist, but I just want to so like when I like go to school or go somewhere, I would be a national artist. But when I come back home, I'll just be an artist.
ครูออนคิดว่ายังไง โตมาแล้วครับเป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นศิลปินแห่งชาติเป็นไปได้หรือไม่
จริงๆแล้วดีบุกนี่เป็นได้ทุกอย่างเพราะเด็กดีเนาะเด็กดีแล้วจิตใจดีอ่ะเขาก็จะมีความคิดที่ดี
ครับ
ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ถ้าเด็กดีเนี่ยเขาเป็นได้ทุกอย่างอ่ะ
แล้วอีกหนึ่งคำที่เราจะช่วยสอนด้วยก็คือภาพพิมพ์เช่นอย่างนี้นะครับเรียกว่า woodcut print.
Woodcut print.
Great job. Excellent. The more I see his abilities, the more I clearly feel his artistic talent, whether it's ideas, determination, or even communication in English. I don't want to miss any opportunity for him to showcase his skills. Let's go and see Nong Dibuk live painting. But first, let's find out what kind of drawings he enjoys creating. Let's ask him. Okay, it's time to show your skills. ได้เวลาแล้วนะครับ มาโชว์ skill ฝีมือของเราเอง
You can see this table that you're sitting right now. This table, I drew it myself, the whole entire table.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาดเองหรือเปล่าครับ
วาดเองครับทั้งหมดเลยครับ ทั้งโต๊ะเลยครับ
แล้วปกติชอบวาดอะไรบ้างครับ
วาดไดโนเสาร์ทีเร็กซ์พระพิฆเนศกับ
โอ้หลายอย่างเลยครับวาดให้ดูสดๆ
ดราโกโลครับ
ตอนนี้เองได้ไหมครับ
Yes. So
วาดอะไรดีนะ
T-Rex.
A T-Rex. Let's try it. เอาละครับ ลืมแล้วลืมแล้ว
สาเหตุที่ผมแบบชอบ T-Rex เพราะว่าแบบตอนผมยังเล็กอยู่เนี่ย ผมมีมะเร็งเลือดขาวครับและ T-Rex เนี่ยก็ดูแลผมตอนอยู่ที่โรงพยาบาล
โอ้
ตอนผมแบบหายมะเร็งเลือดขาวแล้วเนี่ย ผมก็ชอบไปเล่นกับ T-Rex ชอบแบบอยู่กับ T-Rex นอนกับ T-Rex กินกับ T-Rex แปรงฟันให้ T-Rex
ทำทุกอย่างกับ T-Rex. Is this the head?
Yes.
วาดเก่ง พูดเก่งด้วยนะครับ แสดงว่ามีผลงานเยอะมากแน่นอนครับ ที่บ้านคิดว่ามีกี่ชิ้นครับ
มีแบบเยอะมากเลยครับ เฉพาะใน เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะมีเยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว N เอ็น เอฟ ที นั่นคืออะไรครับ
เป็นการขายของบน Twitter ครับ เอ็น เอฟ ที เป็นชื่อสั้นของ Non Fungible Token ครับ
โอ้โหคำใหม่นะครับล่าสุด เอ็น เอฟ ที ย่อจากคำว่า non fungible token token แปลว่าสิ่งของ fungible ก็คือแลกเปลี่ยนได้ non แปลว่าไม่ แสดงว่าเราไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ เพราะมีชิ้นเดียวในโลก แล้วขายผลงานออนไลน์เป็นยังไงบ้างขายดีไหมครับ
ดีครับ ประมาณแบบ สี่ร้อย ชิ้นครับ
โหเยอะมาก
ก็คือเริ่มจากดีบุกอะค่ะ เขาวาดเยอะไปหมด วาดเป็นชิ้นเล็กๆ เป็นแบบเยอะเกินบ้านไปหมดเลย ทีนี้ก็มีกระแส เอ็น เอฟ ที มาเลยค่ะ คุณพ่อเขาเพื่อนคุณพ่อเขาเลยก็บอกว่า เออลูกวาดเต็มเลยอะวาดเยอะมาก น่าจะลองลงขาย คือศิลปินอะก็ต้องไป present งานของตัวเอง แต่ก็คือโชคดีหน่อยที่น้องอะพูดภาษาอังกฤษได้ เพราะว่าลูกค้าประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเป็นชาวต่างชาติ อย่างที่เห็นนะคะน้องดีบุกเป็นเด็กชอบพูดชอบ present แล้วก็ชอบวาดก็เลยเข้าทางเขาเลย เขาก็เหมือนเป็นตัวอย่างที่ดีให้เราเหมือนกัน เพราะว่าเขากล้าที่จะออกจาก comfort zone ของเขา คือจากเขาแบบจับดินสอแล้วเขาท้อเขาไม่กล้าจับจนเขามาวาดเขาวาดเก่งมากๆเลยนะคะ ในสายตาแม่ตอนนี้เขายังต้องพัฒนาไปอีกแน่นอน แม่ก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ ก็แม่อยากจะบอกกับดีบุกค่ะว่า sunrise there's no announcement ก็คือเหมือนกับว่าเวลาพระอาทิตย์จะขึ้นนะคะไม่ต้องประกาศบอกให้ใครรู้ว่าพระอาทิตย์จะขึ้น พอแสงสว่างมาถึงทุกคนก็จะรู้เองค่ะ
เอ๊ะเสร็จหรือยังครับ
Yes.
Oh, you finished already? Can you show the camera? Let's see it. ดันโอ้คุณผู้ชมว่ายังไงครับ เป็นยังไงบ้าง I love it. I give it ten out of ten.
So after doing something like this,
อ๋อ
sign your name.
Sign your name ลงชื่อตัวเองด้วยครับ ชื่อ ดีบุ๊ก สองพันยี่สิบสาม แต่ทีเชอร์ก็อายนิดนึง โตขึ้นมาวาดเก่งขนาดนี้ไม่ได้เลย สอนให้หน่อยได้ไหมครับ
Yes.
Thank you so much. โอ้วันนี้ขอเลือกได้ไหม
Yes.
อยากวาดไดโนเสาร์รู้จัก Brontosaurus ไหมครับ
A brontosaurus is a dinosaur that has gigantic feet, a big body, and a very long neck.
That's right. ขอยาวด้วยนะครับ ก่อนจะเริ่มครับ สอนนิดนึงทางบ้าน เราจะสอนเรื่องอุปกรณ์มีอะไรบ้าง เช่น
We have a pencil.
pencil ดินสอ
We have an eraser in case you make a mistake.
eraser ยางลบ
You have a you have a board with a paper stuck onto it.
อ่าฮะ paper ก็กระดาษครับอ่ะและอันนี้ไปด้วยครับ
This is a marker for outlining your characters.
a marker ปากกาครับ
So first, you draw a circle like this, and then draw something like this. Draw a curved line down like this.
Okay, finished.
Yeah.
Let's show our pictures. Ready? Steady. One, two, three. Dun. โอ้ของ teacher เป็นยังไงบ้างครับ
Yours is amazing.
Amazing สุดยอดไปเลย จริงๆแล้วอยากได้ลายเซ็นของน้อง ให้วาดรูป วาด teacher ได้ไหม
Yeah.
และลงชื่อด้วย BigDeebook twenty twenty-three. You ready?
Yeah.
Go ahead. All right, D-Book, I think I'm ready. How do I start? เริ่มยังไงฮะ
Sit down.
โอเคโอ้โหเปลี่ยนท่าได้ไหมครับ
Do whatever you want.
Oh, thank you. Finished?
Yes, can see.
Let's take a look. Can I open my eyes?
Yep.
Whoa! โอ้โห ใครเอ่ย
That's you.
This is me. โอ้โห น่ารักมาก I like it. It looks just like me. This young artist's talent and skill in drawing are truly impressive and awe-inspiring. The limitless passion for creating unique artworks reflects a genuine interest in artistic expression. I believe that they have the potential to further develop their drawing skills even more in the future. คำถาม Quiz Challenge วันนี้ถามว่าคำศัพท์ในข้อใดไม่ได้เป็นผลงานทางศิลปะ A. Painting. B. Bartenders.
หรือ C sculpture ดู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 คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ B bartenders เพราะ bartenders แปลว่านักผสมเครื่องดื่มนั่นเองครับ
น้อง ๆ คนไหนอยากแลกเปลี่ยนความรู้กับทีเชอร์เกรกและเป็นส่วนหนึ่งของรายการ ส่งประวัติและเรื่องราวที่น่าสนใจของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความสามารถพิเศษทักษะอาชีพ หรืองานอดิเรก รีบส่งมาที่ Facebook Fanpage Vocab Journey ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ
How do I start? เริ่มยังไงฮะ
Sit down.
โอเค
Not that way. I mean sit on the chair.
โอ้นั่งเก้าอี้ sit on the chair.
Not like that.
Not like this. โอ้ผิดอีกแล้ว